ชินเจียโยอีชินี่หัวชัยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับนะโป้งใน channel โป้งแปะนะครับนะอ่ะวันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับผมไอ้โป้งหมุนตันนะวัยรุ่นหมุนตันนะเดี๋ยววันนี้มาโชว์หมุนตันเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรอะช่วงเนี้ยแบบก็นะต้องหมุนตันรัวๆนะช่วงเนี้ยนะก็หาตังค์มาเที่ยวปีใหม่นะเพื่อนๆนะ เอากันหน่อยเอากันหน่อยมาเอากันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเอาเสียเวลาแม่โอ้โหไปติดตลกซะแล้วไปครับนะ10 ทีผมจะหมุนออกไปก่อนนะครับนะ ให้มันไหลไปนะให้ลอยลงสู่ทะเลนั่นคนไม่ใช่แล้วอันนั้น เพลงแล้วอันนั้นพี่โป้งนะไม่ใช่พี่โป้งนะอ่ะไปครับ5 ทีว่ายังไงทรงไม่ค่อยดีนะทรงไม่ค่อยดีนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา พิชิตหมุนตันวันนี้ นะอ่ะก็มาดูกันว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะครับนะมากับทุน 2,000 นะ 2,000 นิดๆนะเหลือเศษไว้นะก็เล่นกันวันก่อนนะเมื่อวานก็ไม่ได้มา stream ให้เพื่อนๆดูเลยนะเงาๆกันหรือเปล่านะเพื่อนๆนะคิดถึงกันก็กดไลค์กด Subscribe นะฮะนะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้ทักทายให้กำลังใจกันด้วยนะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับนะร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงนะ กดตรงไหนก็แตกจิ้มตรงไหนก็เข้า อวยพรเลยนะปีใหม่ไปครับนะ ซื้อฟีเจอร์ไปเลยนะครับนะเราไม่ไหลนอกมันก็ไม่รู้นะผมคิดว่าไหลนอกมันก็ บางทีมันก็ได้นะแต่มันสู้ซื้อฟีเจอร์ไม่ได้นะเพื่อนนะผมก็ เป็นสายซื้อนะ ไปใช้เงินไปนะแก้ปัญหาไป ซื้อไปไม้ละ500นะครับนะ วัยรุ่นหมุนตันเอาไม้แรกก็โดนเลยวัยรุ่นหมุนตันเฮ้ย นะโอ้โหไม้แรกก็ลางไม่ดีเลยนะลางบอกเหตุไม่ดีเลย <coughs> ไปครับนะรอบที่สองรอบนี้ไม่มา ถ้ารอบนี้ไม่มาเราต้องลดเบ็ดหน่อยนะ โอ้โหเกือบไปเล่นริมเส้นว่ะเฮ้ยเล่นริมเส้นว่ะแหมอันตรายแน่ๆไอ้หนู ไปครับนะ เดือนมกราคมคมพอหรือเปล่าพอจะมาตัดใจจากไอ้แปะได้หรือเปล่านะเล่นยับซะเหลือเกินนะช่วงนี้ นะเล่นกันยับยับใครโดนก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ ก็โดนกันรัวๆนะครับนะแต่วันนี้นะเราจะไม่โดนนะผมมีลางดีนะก้าวเท้าซ้ายลงจากเตียงลงมานะวันนี้ต้องมาว่ะทุกทีก้าวเท้าขวาไงเพื่อนนะแตกตลอด วันนี้ก้าวเท้าซ้ายต้องเข้าบ้างหรอวะ เอ้ยยังไงไปแล้วนะ14นะครับนะเดี๋ยวโป้งวัยรุ่นหมุนตันจะจัดให้ดูวันนี้20 คูณ 20ไปเลย ให้โลกรู้ว่าโป้งไม่ติ่มนะ นี่14 คูณ 14ไปแล้ว นะโอ้โหมาได้เกือบครึ่งทางแล้วนะครึ่งทางอยู่ที่16นะครึ่งทางละนะ มา ตื่นเต้นนะ นะวงล้อแปะนี่ผมบอกเลยว่าเป็นแบบอะไรที่ตื่นเต้นสุดๆเลยนะ อ่ะมาโอกาสถ้ามา16 16อย่างนี้โอกาสหมุนตันก็แบบอยู่แค่เอื้อม นะแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่มีโอกาสโดนเลยนะผมก็โดนมันเล่นบ่อยอยู่นะตรงเนี้ย ถ้าโดนปุ๊บนี่บอกเลยว่าน้ำตาซึม นี่บอกเลยว่าน้ำตาซึมไอ้สัตว์ โอ้อะไรกันครับเนี่ย โดนไปแล้วนะ แม่แปะขัดขวางว่ะ ขัดขวางไม่อยากให้เราได้หมุนตันนะ ไปครับนะโอ้โห โอ้ยเกือบไปโอ้ใจหายเวฟใจหายเวฟ ไปครับต่อนะ ก็ใครที่อยากให้โป้งเล่นเกมไหนก็ทักมาบอกกันได้นะลองคอมเมนต์มาบอกกันเกมไหนแตกเกมไหนโดนสูตรไหนแตกสูตรไหนโดนนะมาแนะนำกันอย่าเก็บไว้คนเดียวอย่ากักนะปล่อยให้เสื้อกักอย่างเดียวก็พอแป๊บนะ ใส่เอฟเฟกต์เองแล้วกู ยังไง ไปครับ12 คูณ 12เข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราไป เบาๆก่อนนะ14 คูณ 14ก่อนนะ ไป14 คูณ 14ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหมุนตันหรือว่าไงเนี่ยหรือว่าไงดีมันก็ เริ่มมาแล้วนะมันก็เริ่มมาแล้วนะหมุนตันไปเลยนะโอเค นะเราอย่ายอมแพ้นะ นี่ท้อมีไว้ให้ลิงถือนี่ โอเคครับไปครับ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนกลับมาที่16 คูณ 16อีกครั้ง ไปครับ18 18ต้องมาโอเคเมื่อกี้เราพลาดตรงข้างบนตรงนี้นะอย่าพลาดที่เดิมแล้วกัน นะ โอเคไม่พลาดที่เดิมแต่อย่าพลาดที่ใหม่ด้วยนะไม่พลาดที่เดิมก็อย่าพลาดที่ใหม่ด้วยไอ้หนูเอ้ยไปครับ20 คูณ 20เอาอีกหนึ่งไม้เท่านั้น ช่ำๆกระลำดอกข้างล่างจัดไปแล้วคูณ20ไปแล้ว เฮ้ย หมุน20ไปโป้งวัยรุ่นหมุนตันจัดไปครับ เอาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อย แม่ผ่านมาเนิ่นนาน นี่ที่เราไม่แจกกันเลย นี่โอเคครับผมก็ไปแอบเล่นคนเดียววันปีใหม่นะโดนนะ เป็นอะไรไม่รู้คนไม่ค่อยเล่นหรือเปล่าไม่รู้เอ้า1,200ไม้ตายแล้วครับ เอ้ยสักปลาคาร์ฟเล่นถูกของเตยเลยเนี่ยเอ้ยยังไง1,200มาแล้วนะเหลืออีกตั้ง16ไม้นะเพื่อนนะ16ไม้ได้เล่นว่ะ โอ้โหมารัวๆนะครับแจกอังเปานะใกล้ตรุษจีนกันแล้วซินเจียยู่อีซินนี่หัวไซนะ พูดถูกไม่ถูกไม่รู้นะครับนะไม่มีเชื้อจีนนะครับมีแต่เชื้อกามนะโอ้โหโบ๊ะบะโบ๊ะบะนะถ้าเป็นแป้งก็โบ๊ะบะนะ ไปครับ ช้ำๆกระลำดอกกำไรมาแล้วนะเพื่อนกำไรมาประมาณ200นะ โอเคได้เล่นอยู่200ก็ได้เล่นนะ ได้หมูจุ่มหนึ่งมื้อมา โอเค13ที13ทีนี่ถ้าแตกแบบ กระหน่ำนี่เราพอเลยนะโอเคครับสวย สวยงามมากๆสวยงามมากๆรางวัลเมกะไปแล้วโอ้โหขอเป็นค่าขนมสัก 1,000 นะวันนี้โอเค นอนมาแจกรางวัลเลยเหรอนะ ไป12ไปครับนะโอ้โหแตกรัวๆอีกนิดนึง ได้อีกนิดนึงเฮ้ย เอ้ยรางวัลใหญ่ไอ้หนูเอ้ยดูพี่ไว้ ดูพี่ไว้เป็นตอย ตัวอย่างนะไอ้หนูตอยไม่ใช่โตโยต้าตัวอย่างเอ้ยไป scatter ลงมาไอ้หนูเอ้ยเอาได้หมุนฟรี10ที ชัยโยโฮฮิว นะมันเลยนะวันนี้มันจัดเพื่อนๆนะบวกกันไปแล้วยับยับบวกกันไปแล้วยับยับเกือบ 3,000 แล้วนะโอ้โหอะไรมันจะปานนั้นหมุนฟรีอีก10ทีด้วย8ทีนะไม่10 กั้งอ่ะมาที่19ทีใหม่ต้องเอาอีกอ่ะต้องแตกอีกอ่ะขออีกได้หรือเปล่านะวันนี้ก็จัดไปช้ำๆกระลำดอกนะเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะ เรียบร้อยไอ้แปะ แม่ มันจะสักเท่าไหร่กันเชียวใช่ไหมเอามันจะสักเท่าไหร่กันเชียวแตกรัวๆอย่างนั้นเฮ้ยโห ช้ำๆกระลำดอกช้ำๆกระลำดอกนะ ช้ำๆกระลำกาดเอ้ากระลำกาดแน่กระลำกาดหัวละ5 บาทนี่งี้เอาไปนะโหอยากพูดอะไรก็พูดแล้วจังหวะเนี้ยนะ แม่ สวยงามเพื่อนนะแอคเลยดิแอคเลยดิอย่างนี้ก็แอคเลยดิ โอ้เป็นไงล่ะโป้งวัยรุ่นหมุนตันนะเพื่อนนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะยังไม่กดไลค์อีกเหรอแตกขนาดนี้แตกกระเจิงกระจายกระจุยเอ้าเฮ้ยประทัดมาตรงนั้นไม่ยอมแตกเว้ยเอ้ย อีก10ทีว่ายังไง10แตกเป็นแถว อย่างนั้นไปต่อวายมา แล้วยังไง ยาวๆ 7,000 ไปแล้ว โอ้โหต่อเนื่องว่ะต่อเนื่องกระเบื้องราวนะต่อเนื่องกระเบื้องราวยาแนวแตก นะอะไรไม่รู้พูดไปก่อนนะอยากพูดอะไรก็พูด โอ้สุดยอดว่ะ แม่ใครมีสูตรเด็ดสูตรลับนะที่แบบไม่ต้องมาถึง20คูณ20ก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับใต้คอมเมนต์นะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับไม่หยิ่งนะไม่กัดนะไม่ใช่ประกัด เอาเป็นไงเราไม่กัดนะไม่ใช่ประกัดนี่ โอ้โหสวยงามสวยงามนะสวยงามจริงนะเฮียก็เข้ามาตามเวลา bonus time เลยนะเพื่อนนะ นะ add เข้ามานะข้างบนนี่ add โป้งเล่มเป๋านะมาเล่นเวลาเดียวกันนะมาเล่นเวลาเดียวกันก็เป็นเวลาที่นะเฮียก็ดูมาแล้วก็เล่นเกมไหนแตกนะเกมไหนแบบค่อนข้างมานะมันก็เป็นแนวทางเนาะมันก็ไม่ได้ 100% แต่ก็นะลองดูเข้ามาลองดูนะไม่เสียหายนะเพื่อนนะโอเค ไปนะเนี่ยบอกเลยเนี่ยก็เป็นกลุ่มสำหรับ FC Channel จานโป้งแปะเท่านั้นนะ ไปครับ ไปครับอีก5ทีถึงหมื่นหรือเปล่าแตะหมื่นไปเลยแตะหมื่นไปเลยคลิปนี้ต้องแตะหมื่นอีก400อีก400ว่ายังไงอีก400ไปถึงหมื่นหรือเปล่าอีก400เหลืออีก5ที400เท่านั้น400เท่านั้นเหลืออีก3ที400เท่านั้นเฮ้ย3ที400เท่านั้นมาหรือเปล่ายังไม่มาเหลืออีก2ที2ที400เท่านั้นมาแล้ว10 บาทเฮ้ย <laughs> โอ้เหนื่อยเนี่ยกูเหนื่อยเนี่ยไม่ยอมแตกด้วย เอามา200อีก200อีก200นานอย่างนั้น10,000ครับ คลิปนี้10,000โอเคชเวดากองมาโอเคชเวดากองเซลากระปอยนะ ทรงอย่างแบดแซดละกระปอยนะ โอเคแซดละกระถอน <laughs> นะเพื่อนๆโอ้โหก็ยำชำกระลำดอกดูลูกแอดมีโบ ลูกแอดมีโบรับรางวัลไปเลยนะครับนะสุดยอดเลยวันนี้ก็จัดไปชำๆกระลำดอกเข้ามา 2,000 เอาออกไป5หลัก 10,000 10,000 สุดยอดจริงๆนะแล้วไว้เจอกัน EP หน้า EP นี้ก็ขออนุญาตขอตัวนะก่อนนะเพื่อนนะเราจะไม่ลุยต่อนะครับแตกแล้วเราจะไม่เล่นแล้วนะครับนะ เพราะถ้าเล่นไปมีโอกาสเสียค่อนข้างสูงนะ ต้องห้ามใจตัวเองให้เป็นนะเพื่อนนะ นี่อยู่ที่ใจเองเท่านั้นแหละไอ้หนูๆเอ้ยนะโอเคแล้วไว้เจอกัน EP หน้านะเฮียจะเอาเทคนิคอะไรมาฝากนะก็รอติดตามชมกันด้วยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe EP นี้ด้วยเนาะแล้วไว้เจอกันบ๊ายบายจุโบจุโบ
Don't let your kids watch it.
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จานโป้งด้วยนะ